สวัสดีครับผมหนุ่มทองแดงแล่งแร่เตือนครับวันนี้หนุ่มทองแดงก็มีนัดกับ สองคน ซึ่งจะมาให้ความรู้ FC ของหนุ่มทองแดงและก็ เพื่อนสมาชิกชาวสวนยางทั้งประเทศไทยว่า ต้นยางการทำสวนยาง ปัญหาและก็ คำถามยอดฮิตที่ว่า เราจะปฏิบัติอย่างไรเราจะบำรุงอย่างไร เราจะแก้ไขอย่างไรควรจะกรีด ตอนไหน กี่มีดกี่เช้ากี่วัน ถึงจะเหมาะสมหนุ่มทองแดงจะ มาให้พี่สองคนคนนี้ มา เปิดเผยข้อมูลและก็ ให้ท่านได้รู้ในข้อมูลแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง และก็ให้ท่าน FC และก็ผู้ชมทุกคนได้เอาไปปรับปรุงเอาไปเรียนรู้เอาไปปรับใช้ให้เข้ากับสถานที่ที่เราอยู่ ให้เข้ากับพื้นที่ที่ เราอยู่ฝนตกฝนแล้งหรือว่าโรคพวกนี้ก็คือเอาไปปรับใช้ได้เลยผมตรงเองถือว่าถ้าดูคลิปนี้จบก็คือถือว่า จะเป็นประโยชน์มากกับทุกๆคน โอเคเดี๋ยวเราจะไปพบกันเลย
กลางค่ำกลางคืน คอยยึดยืนความสุขอยู่ครอบครัว นั่งละมี กลีจางและนึกกลัว ภัยรอบตัวก็ต้องทำเพราะจำใจ
สวัสดีครับผมหนุ่มทองแดงแล่งแร่เตือนครับวันนี้หนุ่มทองแดงมีโอกาสและก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจที่ว่า มี ผู้มีความรู้สองคนที่จะมาให้ความรู้ FC และก็เพื่อนชาวสวนยาง ทั่วประเทศ และก็ในโลก YouTube ก็คือสามารถดูได้ ทั่วโลกเลยก็ตอนนี้ครับและก็ขอแนะนำพี่ศักดา ผู้เชี่ยวชาญด้านยางพาราและก็ให้ความรู้มาแล้วทั่วประเทศที่เคยสัมผัสกับต้นยางมาแล้วทั่วประเทศ และก็พี่ประโมท ผู้เป็นเจ้าของเพจ พลิกชีวิตชาวสวนยาง ที่มุ่งหวังให้ชาวสวนยางมีชีวิตที่ดีขึ้นและก็ดีขึ้นกว่าเดิม โอเคครับผม ครับแล้วก็วันนี้หนุ่มทองแดง อยากมามีคำถาม
อืม
เกี่ยวกับยอดฮิตสำหรับคนกรีดยางเลยว่า
อืม
มีเรื่องย่อยๆอยู่ประมาณ10ข้อ
ครับ
ข้อแรกที่สำคัญเลยก็คือสาเหตุหลักๆของยางตายนึ่ง
อ๋อ ที่ผมไปดูแลมานะเราเอาความจริงมาคุยเราไม่เอาวิชาการมาคุย
ครับผม
ก็คือว่าที่ผมไปดูแลมาทั่วประเทศเนี่ยนะที่ไปมาวิ่งเต้นอยู่ทั่วประเทศเนี่ยมันมีหลักๆอยู่3ประเด็นใหญ่ๆที่ทำให้ยางมันตายนึ่ง ประเด็นแรกก็คือเรื่องของกรรมพันธุ์
ครับผม
กรรมพันธุ์เนี่ยผมแนะนำ FC ของทองแดงทุกคนนะว่าไอ้กรรมพันธุ์นี่ขอร้องเถอะครับอย่ารักษามันไม่คุ้ม
อืม
ปล่อยไปเลยครับปล่อยไปเลย 2-3 ปีคุณเข้าไปกรีดใหม่จะออกไม่ออกมันก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นคือกรรมพันธุ์ไม่ต้องไปรักษา
อืม
และกรรมพันธุ์เนี่ยเราสังเกตได้จากตรงไหนเอาที่เวลาเรากรีดเลยเปลือกไม้ จะต้องเป็นสีชมพูหรือสีแดง ไอ้นี่คือชัดเจนตายนึ่งชัวร์
อืม
เวลาเราเอามีดไปเฉือนออกมาเนี่ยปรากฏว่าไอ้เนื้อไม้ที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นสีชมพูหรือสีแดงเข้ม
ครับผม
ไอ้นี่คือตายนึ่ง 1,000,000% เป็นเพราะกรรมพันธุ์ชัวร์
อืม ใช่ครับผม
ประเด็นแรกผมแนะนำ FC ทองแดงว่าเลิกไม่ต้องยุ่ง
อืม
นะครับไม่ต้องไปรักษาเปลืองตังค์เปล่าๆ ไม่ว่าจะยาและไม่หายปุ๋ยเท่าไรก็เปลืองเปล่าๆไม่ต้องไปสนใจคราวนี้ประเด็นที่2ก็คือเรื่องของ เชื้อโรค เชื้อโรคเนี่ยเนื่องจากสาเหตุคือเราไปกรีดยางบาดไปกรีดยางเข้าแกนไม้นะไปไอ้เนี่ยจะเจอเยอะทางภาคเหนือภาคอีสานเพราะว่าทางนู้นเขากรีดยางไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
อืมครับผม ครับผม
คราวนี้ทำให้ปัญหาที่คือเขากรีดพอเข้าแกนปั๊บแล้วทางเหนือทางอีสานเนี่ยปัญหาก็มันก็คือมันมีฤดูหนาวด้วย
อืม
นอกจากฝนแล้วมีหนาวอีก
อืมครับผม
ก็ทำให้ต้นยางพาราเนี่ยโอกาสที่จะติดเชื้อโรคมีสูงโดยเชื้อโรคที่มันติดเข้าไปเนี่ยโดยทั่วไปแล้วก็จะทำให้ยาง เข้าสู่สภาวะตายนึ่งหมดนะครับคือมันไปกัดกินท่อน้ำยาง
อืม
เชื้อราบางตัวมันก็ไปกัดกินท่อน้ำยางแต่ว่าไอ้เรื่องของตายนึ่งโดยเชื้อโรคเนี่ยมันรักษาหาย
อืมครับผม
ไอ้เนี้ยแนะนำว่าคุณรักษาเถอะครับ คุณรักษาคุณแล้วรักษามันหาย แต่พอหายแล้วเนี่ย คุณต้องจัดการดีๆอย่าไปกรีดบาดอีก
ผม
คราวนี้การรักษาของมันเนี่ย ประการแรกก็คือคุณจะต้องบำรุง
บำรุง
โดยการใส่ปุ๋ยให้ถูกสูตรตามที่กองทุนสงเคราะห์เขาแนะนำปุ๋ยที่ใส่ถูกสูตรเนี่ยก็คือว่าถ้ายางคุณกรีดแล้วเนี่ยคุณก็ต้องใส่ตัวหน้าเยอะตัวหลังเยอะตัวกลางน้อยๆยกตัวอย่างเช่นว่าคือ20
อืม อืม
8 20หรือไม่ก็15
ครับผม
5 3 5อะไรทำนองนี้ครับที่เป็นตัวหลังเยอะๆตัวหน้าเยอะๆเพื่อจะบำรุงทั้งโครงสร้างทั้งท่อน้ำยางทั้งรักษาเชื้อโรคคือมันต้องมีตัวกลางด้วยชัดเจนเพราะตัวกลางนี่มันทำให้ต้านทานโรค
อืม ครับผม
แต่ตัวหลังเรื่องของผลผลิตเนาะเนี่ยใส่ปุ๋ยบำรุงตามที่กองทุนสงเคราะห์เขาแนะนำนะครับคราวนี้คุณต้องหายา
อืม
ที่มันมีส่วนผสมของพวกเมทาเล็กซิลต่างๆเพื่อจะมากำจัดเชื้อราทุกชนิด ในลำต้นแต่ไม่ใช่เป็นยาปูนแดงที่เมทาเล็กซิล5 บาท 10 บาทไม่ใช่รักษาไม่หายครับ
อืม
เพราะว่าเมทาเล็กซิลในท้องตลาดมันมีหลายราคา
ครับผม
คุณต้องเช็คคุณอย่าเอาราคา100 กว่าบาทมาใช้กับยางพารา อย่าลืมยางพาราเนี่ยเป็นพืชยืนต้น คราวนี้ไอเชื้อโรคที่เข้าหาพืชยืนต้นเนี่ยมันรุนแรง คุณไปเล่นเอายาอีหลอกปอกแขกราคา5 บาท10บาท100บาทมารักษาไม่หายครับ
อืม มันก็ไม่คุ้ม
มันแค่บรรเทา
อืมครับผม
มันไม่คุ้มมันเสียเวลามันเสียค่าเหนื่อย บางคนไปซื้อปูนแดงโลนึง8บาท10บาท50 บาทมาทาไม่หายเชื่อผม
อืม
เอาปูนแดงมาทาก็เพื่อรักษาหน้าเจ้าของว่ากูกรีดบาดเกินไปอย่าให้เขาเห็นว่ากูทำงานไม่เฮงซวยมากเลยอย่าให้เขาเห็นว่ากูกรีดยางแม่งบัดซบมากเลยปราโมทโดจริงไหม
อืม
ใช่ใช่
ที่เราไปดูในท้องตลาดจริงไหมไปดูใน
ใช่มีเยอะมีเยอะครับประเด็นนี้มีเยอะ
สวนยางพารา
อืมครับผม
พอกรีดยางบาดเมื่อไหร่ก็เอาปูนแดงมาทาเพื่อไม่ให้เจ้าของสวนเห็น
ครับ
ใช่ใช่
ว่า โอ้ยกูกรีดยางเขาบาดทำให้หน้ายางเขาเสียหาย
อ่า
อืม
หรือไม่กูเป็นเจ้าของสวนยางเองพอกรีดยางบาดกูอายคนไง
อ่าใช่ครับผม
ก็เลยเอาปูนแดงมาทาปิดไว้อย่าให้เขาเห็นไอ้นี่มันรักษาไม่หาย
อืม
แต่คุณต้องไปซื้อเมทาเลซิลที่ราคา 300-400 หรือราคาหลักพันมา
อืม
แล้วพามาทาไอ้นี่รักษาหาย
แล้วมันเกี่ยวกันไหมกับขนาดต้น
เกี่ยวกับไม่การขนาดต้นเกี่ยวคือทุกอย่างมันเกี่ยวหมดเลยแต่ว่าไอ้ขนาดต้นเนี่ยมันจะมาอยู่ข้อที่
อืม อ๋อ
อืม
โอเค
3เรื่องของการจัดการ ในข้อที่3ข้อแรกเรื่องของกรรมพันธุ์
อืม ครับผมกรรมพันธุ์
เครื่องที่ 2เรื่องของ โรค
โรค
เชื้อโรค
คราวนี้เรื่องข้อที่3เนี่ยเป็นเรื่องของการจัดการ
สำคัญ
อืมครับผม
การจัดการมันก็ต้องเริ่มต้นมาจากคุณเริ่มปลูกใหม่ๆแล้ว
อืม
เข้าใจนะเพราะเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของ
ครับผม
ยางตายนึ่ง
อย่างไตนึ่ง
อ่าอย่างใดหนึ่ง
ถามว่าอ้าวกองทุนสงเคราะห์เขาแนะนำให้คุณปลูก4เมตรคูณ7เมตร
อืมคนแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันไง
ครับ
คืออยู่ที่ความเชื่อแล้วก็อยู่ที่แนวทางที่เขาไปแนะแนว
ครับ
อ่าใช่ใช่
นั่นน่ะมันอยู่อย่างนู้นนะ
คราวนี้ถ้าหากว่าพื้นดินคุณเป็นในนา
อืมครับผม
ดินคุณเป็นในนาดินคุณไม่สมบูรณ์
อืม
คุณปลูกยางแคบ โอกาสเป็นตายนึ่งมันมีสูง เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งยางเปลือกบางมันหากินได้น้อยมันก็เสริมเปลือกได้น้อย
อืมครับผม
พอเสริมเปลือกได้น้อยปั๊บเวลาคุณกรีดมันก็เข้าเกณฑ์ไม้แหละ
อืม
พอเข้าเกณฑ์ไม้ปั๊บเวลาคุณปลูกยางทีใบมันซ้อนทับกัน พอใบมันซ้อนทับกันเชื้อรามันก็เล่นงานได้ง่ายเนื่องจากในสวนยางมันมีความชื้น
อืมครับผม
แล้วเชื้อรามันชอบมากในที่มีความชื้นพอใบมันซ้อนทับกันใบมันเยอะความชื้นมันเยอะคุณไปกรีดยางบาดความชื้นของเชื้อรามันก็เข้าเล่นงานตาม
อื
อ่า
ม
ทางแผลของมันอันนี้เรียกว่าการจัดการเริ่มจากการปลูกยางพาราแล้วนะครับปลูกให้ห่างตามกองทุนสงเคราะห์แนะนำเพื่อให้ลมมันโฟลในสวนยางพาราให้หน้ายางมันแห้งให้ไว
อืม โอเค อืม
อืม
ประการที่2เรื่องของการบำรุงตั้งแต่เริ่มปลูก คุณต้องใส่ปุ๋ยตามกองทุนเขาแนะนำนะครับช่วงแรกก็ใส่ที่ไม่
อืม
มีไนโตรเจนสูงๆตัวหลังไม่จำเป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ครับผม
โอเคพอยางโตขึ้น คุณก็ต้องใส่ปีละ2 ครั้ง ตามคือพยายามทำตามที่นักวิชาการกองทุนสงเคราะห์เขาแนะนำถูกต้องแล้ว
อืมครับผม
แต่การจัดการมันเริ่มมาตอนที่คุณก่อนจะเปิดกรีด ยางคุณพอ
อืม
5-6 ปีที่คุณจะเปิดกรีดไอ้นี่สำคัญ คุณจะต้องบำรุงมันปีละ2 ครั้ง
อืม
ต้นฝนต้องใส่ปุ๋ย
อืม
ปลายฝนต้องใส่ปุ๋ย แล้วปุ๋ยที่คุณใส่เนี่ยจะต้อง3ตัวมีครบ
อืมครับผม
NPK มีครบ
NPK
แล้ว N ต้องเยอะ K ต้องเยอะ ไอ้นี่แหละมันจะโอเคเลยเห็นไหมเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่
ครับผม
N เยอะ K เยอะเนี่ย ต้นมันจะใหญ่ ต้นมันจะหนา เปลือกมันจะหนา คุณกินจะไม่บาด
อืมครับผม
นี่เรื่องการจัดการ คราวนี้ไอ้ตอนที่คุณเปิดกรีดเนี่ย คุณต้องวัดเส้นรอบวง วัดมาจากพื้นดินไปหน้า10เส้นรอบวงมันต้องได้60แล้วคุณต้องเปิดกรีด3หน้า
อืมครับผม
หน้าละ 20 20 20ไอ้นี่แหละถูกต้องเลย แล้วคราวนี้เวลาคุณกรีด ขอร้อง ถ้าเราไม่เซียน เอาเหล็กประกับของคุณใส่เข้าไป
อืม
ครับผม
เพื่อกันมันบาด
กันบาท
ใช่ครับผม
กันบาด แล้วที่สำคัญที่ผมพาปราโมทไปดูหลายแปลงแล้ว อย่าเปิดที่1.50 เมตร
อืมใช่
อันนี้ประสบการณ์ใหม่นะฮะประสบการณ์ใหม่
เปิดที่แค่ 100พอ
เทคนิคนี้
เพราะข้างบนน่ะที่1.50 เมตรมันบาง
อืมใช่ครับผม
มันบางแล้วคันมันบางปั๊บเรากรีดไม่เซียน มันก็บาดเข้าเกณฑ์ไม้
อ่า
พอเข้าเกณฑ์ไม้ก็ตายนึ่งไม้แล้ว
อ่า
นี่การจัดการของเราหมดเลย
ใช่เลย
จริงไหม
ครับผม
อันนี้ถ้าเราเปิดที่100เนี่ย มันต่ำลงมา เปลือกมันหนา
ภูมิต้านทานมันดี
แล้ว
แล้วก็มันมีอยู่อย่างนะ
อืม
ไอ้ที่เราพูดมาแล้วข้อหนึ่งเนี่ยเรื่องยางตายนึ่งเนี่ยแต่บางคนยังไม่รู้เลยว่ายางตายนึ่งเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
อืม อืม อืม
พูดก็คือพูดตามๆกันว่ายางตายนึ่ง
อ่า
และยางตายนึ่งนี่มันอาการมันอยู่ยังไงอาการของมันอะ
อืม อาการของมันก็คือว่าเริ่มเนี่ยมันก็ออกปกตินี่แหละทองแดงออก
อืมครับผม
อืม
ปกติลำต้นใหญ่อวบอ้วนปกตินี่แหละ แต่เนื่องจากว่า ถ้าตายนึ่งจากการจัดการของเราเนี่ยนะ เรากรีดบาด
อืม
พอเรากรีดบาดปั๊บเราไม่บำรุง เราไม่ใส่ปุ๋ยตามที่เขาแนะนำ
อืม ครับ
หรือปุ๋ยนานๆเราก็ใส่ทีแต่เรากรีดบาดเป็นประจำ
อืมครับผม
ฝนตกเราก็กรีด หน้ายางเปียกแฉะเราก็กรีด เข้าใจนะ
ครับผม
ไอ้นี่แหละมันจะส่งผลให้หน้ายางตายนึ่งคราวนี้อาการของตายนึ่งเริ่มแรกก็คือ ตอนเริ่มใหม่ๆมันออกเยอะ
อืม
จากถ้วยสมมุติว่าถ้วยหนึ่ง ตามปกติของพวกคุณนะเนาะปกติถ้ายางปกติมันจะออกประมาณ3 ใน 4ของถ้วย
อืมครับผม
แต่ยางตายนึ่งเนี่ยลักษณะของมัน ออก3 ใน 4ของถ้วยพอมันเริ่มตายนึ่งมันจะออกเต็มถ้วย
อืมใช่
อืม
จะออกเยอะเลย
เขาเรียกว่าออกสั่งลายไหม
นั่นแหละ
<laughs> พอออกแล้วบายบายแล้ว
<laughs> ออกเยอะ ครับออกเยอะพอออกเยอะปั๊บเจ้าของสวนชอบใจ
อืมครับผม
ว้ายางออกเยอะต้นนี้ร้อย กรีดมันก่อนเพื่อนเลย
ตั้งความหวังไว้ที่มัน
เพราะมันออกเยอะ
หลังจากนั้นก็มันเริ่ม
เริ่มลาม
จะกาดหน้า
ครับ
ยางเริ่มออกหัวออกท้ายนั่นคือสาเหตุแรกของ
ถูก
มันบ่งบอกว่ายางตายนึ่ง
ยางตายนึ่ง ครับ
อ่า
หลังจากนั้นถ้าว่าไม่บำรุงรักษามันก็ตาย
ครับ คราวนี้ถ้าหากว่าผมเป็นเจ้าของสวน
ครับผม
ผมพูดถึง FC ทุกคนว่าถ้าผมเป็นเจ้าของสวน ถ้าหากว่าแต่ก่อนมันเคยออกอยู่3 ใน 4ของถ้วย แล้วอยู่ๆมันออกเยอะขึ้นมา ผมจะหยุดครับ
อืมครับผม
ผมจะหยุดกรีดวันเว้น2 วันเลย
ใช่เลยครับ
ผมจะหยุดกรีดผมจะไม่บ้าไปกรีดต้นนั้นเยอะเพราะถ้ากรีดเยอะเดี๋ยวมันก็จะออกหัวออกท้ายเริ่มห่างเริ่มลดลงลดลง
อืม ใช่ครับผม
ก็จะเข้าสู่ภาวะตายนึ่งไปเนื่องจากการจัดการของเราไม่ถูกต้อง
อืม
แต่ถ้าเราเห็นว่าต้นนั้นมันเคยปกติออก3 ใน 4 3 ใน 4อยู่ปกติอยู่ๆมันออกขึ้นมาเต็มถ้วยออกแบบจะสั่งลาเหมือนที่บอกแหละ
อืมครับผม
เราก็ต้องหยุด กรีดวันเว้นวันกรีดวันเว้น2 วันดูอาการมัน
อืม
แล้วก็หายาประเภทเชื้อรา
อ่า
มาทา
ใช่เลย
ไว้ เพราะเรารู้เลยว่า เราเป็นคนจัดการเองเรารู้ว่าต้นนี้เรากรีดบาดต้นนี้มันมีปัญหาต้นนี้มันแปลกกว่าเพื่อนเขาอย่าปล่อยเอาไว้
ครับผม อืม
ไปรีบจัดการมันซะอันนี้ก็เรียบร้อย
นี่ นี่ขนาดข้อแรกข้อเดียวเกือบครบ10ข้อเลยนะตอบ
<laughs> ลองใช้ประสบการณ์ในการ
เห็นภาพรวมเลย
ใช่ครับผมเพราะว่าทุกเรื่องมันเชื่อมโยงกันหมดครับผม
คุย ครับ
สนับสนุนโดยมีดตัวที ที่จุดจุดหนุ่มทองแดง มีมีดกลาง มีดใหญ่ และประกบมีดกันแกนโอท็อปของหนุ่มทองแดง และพาราไวท์ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเคมี ท่าเหนือร่องกรีด3 นิ้ว บำรุงรักษา ยางออกหน้าสวยเปลือกงอกเร็ว
หนีไม่พ้น ความทุกข์สุขา